เริ่มถ่ายไป
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาเรียน วาวนะครับสองห้องสีชมพู
ทดลองวาวให้ลูกค้า
นะครับ ทดลอง วาวให้ลูกค้านะครับ อันนี้กระถานเมื่อวานนะครับ
ถ่ายรถวาว
มือนึงมาแต่ตลาดนะครับ เกือบมาประทันนะครับ อ่ะ สีเอาแล้วนะครับวาวแบบนี้ นะครับปุ่นบักในแล้วนะครับ เอาสีแดงเลยเด้อครับพี่น้อง หนึ่งสอง เอาเลย ฝุ่นครับพี่น้องครับ สุดยอดครับสุดยอด ไปแล้วครับพี่น้องเห็นว่าหางสีชมพูครับ สีชมพูหวานแหวว สุดยอดครับบัดนี้ โอ้เสียงธนูครับพี่น้อง โอ้ครับ ดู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 ครับพี่น้อง นะครับ คลิปนี้ก็1 นาทีนะครับพี่น้อง มองไป นะครับ เดี๋ยวจาก2 นาทีเนาะพี่น้อง พุ่นนะครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพุ่นครับบรรยากาศตรงไฮตรงหน้าบ้านเฮาครับ ตอนนี้นะครับเวลา10 โมงเช้านะครับแดดจะจ่าครับพี่น้องครับ ฝุ่นทางฝุ่นแดดครับ บึงหนึ่งนะครับมาแต่ตลาดนะครับ กลับมาไม่ทันอันนี้กระทานอันมือว่านนะครับเพราะ โอ้พี่น้องเสียงธนูสัตว์เจ้าครับ เตรียม ที่จะผูกนะครับผม อีกนิดนึงนะครับขออีกนิดนึงนะครับ เตรียมตัวที่จะผูกแล้ว นะครับ เนื้อสิผูกนะครับวาว นะครับ
มันสีร้อน ไว้